แต่ละลายน้ำเสร็จกางเกงในก็เปียกน้ำปะมันก็เปียกปะใส่ไปก็ชื้นอับ ทุกคนรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ฉันเห็นอยู่โทษนะนี่คือรูต้นขา ต้นขาใครใหญ่แค่นี้เหรอ ถามจริง
จู่จ้วบ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ softpomzchannel และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการซื้อมาเพื่อ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคงจะเขียนอยู่ที่ชื่อคลิปและ thumbnail ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหลายคนจะแบบว่าคิดถึงเสื้อเนื้อนะคะแต่เผื่อใครอยากจะรู้ที่มานะคะจะแปะลิงก์ไว้เผื่ออยากดูย้อนหลังกันด้วยนะคะทุกคนมาค่ะสำหรับวันนี้ค่ะชิ้นที่หนึ่งคือวันนี้บอกก่อนเลยนะหน้าคิวดูไม่มีกระจิตกระใจในการยกมาให้ อุ้ยหนักอยู่
มันสยองอ่ะ
คืออะไรอะ โทษนะคือมันแบบ มันคือมดใช่ป่ะนี่คือหน้ามดแล้วนี่คือฟันไอ้ที่มันแบบอย่างเงี้ยนะ บอกก่อนนะเบรกกับชิ้นนี้ก่อนนะคือเราเคยเห็นหมอที่เขาแบบสกรีนอะแล้วก็ die-cut แบบกลมๆอะนึกออกปะแต่อันเนี้ยมันไม่ die-cut ไงมันมาแบบตัดเย็บเป็นทรงของมันเลยทุกคนดูดิ คือการทำ product สักชิ้นหนึ่งขายอ่ะมันจะต้องมี consumer insight นึกออกปะคือสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณอยากจะทำมาขายใครอะไรเงี้ยเราหาเหตุผลให้เขาไม่ได้ <laughs> มันจะรู้สึกยังไงอ่ะกลับบ้านมาเจออย่างเงี้ยกรี๊ดนะ
ก็มันมีคนชอบเลี้ยงมดก็อาจจะชอบก็ได้
แต่เธอเคยได้ยินไหมว่าของบางอย่างเล็กๆกันน่ารักแต่ขยายมาแล้วมันคือแบบมันไม่โอเค มดเล่นโยคะเธอเอาจริงๆถ้าเอาขาออกอ่ะมันจะค่อยดูเป็นแบบพอนเดอลิงอะไรเงี้ย ไข่นุ้ยต้องร้องไห้
ผ้ามันแรกมากเลย
ออสการ์ออสการ์ต้องขึ้นออสการ์ โอ้โห สู้กันมาสู้กันมา <laughs> เอาจริงนะถ้าเราเป็นออสการ์ตอนเนี้ยแล้วเจอมดสเกลเนี้ยคือเราเป็นลมแล้วนะ <laughs> คือลองนึกมดสเกลเท่าตัวเรามายืนอย่างเงี้ยใส่อะคือแบบ <laughs> แล้วมันคงจะแบบแค่สะกิดเราคือกระเด็นอะคือมันสามารถยกของได้หนักกับตัวมันอะนี่คือวิธีเล่นเหรอเดี๋ยวเราไม่เข้าใจมากอะอธิบายให้ฟังนะว่าเนี่ยมันเป็นรูปของการขายของใช่ไหมคะแล้วมันก็จะต้องมีการ present สินค้ารูปก็คือนางแบบกำลังนอนกับมดอย่างมีความสุข ยิ้มด้วยนะยิ้มด้วย แล้วนี่อีกรูปหนึ่งคือตัวไซส์ใหญ่กว่านี้นะใหญ่กว่าโต๊ะอย่างนี้ใหญ่กว่าโต๊ะแล้วก็เป็นรูปที่นางแบบกำลังแบบหิวข้าวไหมลูก <laughs> ไม่โอเคนะวางอยู่ตรงพื้นก็ไม่โอเคอะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะ คือทำไมเปิดชิ้นแรกไม่มีอะไรให้มันสดใสดีต่อใจหน่อยอะอุ้ยอะไรอะ นมปลอมมาเหรอเคยเล่นตั้งแต่เด็กๆอะ ไม่ได้ใช่แล้วอะไม่งั้นรายการมันติดเรทนะมันไม่ได้ไง มันดึบๆอะมันถ้าเปิดมาใช่เราโกรธคนซื้อนะห้ามนะเราคุยกันแล้วนะ
เฮ้ยซอฟคิดเยอะ
เผื่อใครกำลังงงว่าแล้วหลอดไฟมันจะนิ่มได้ยังไงนี่ไงล่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนไอ้นั่นอะเคยเล่นปะที่มันเป็นนมปลอมอะ
ไม่เคยเล่น ไม่เคย
คือวางเฉยๆมันดูเป็นหลอดไฟนะเหมือนเอาไว้แบบแกล้งคนอะอันนี้ก็ไว้แกล้งคนอันนี้ก็ไว้แกล้งคนแกล้งแบบสมมติว่าเพื่อนจะเปลี่ยนหลอดไฟใช่ปะเราก็ถือหลอดไฟมาสวยๆแล้วก็แบบหาเรื่องทะเลาะอะนึกออกปะแล้วก็แบบฉันจะไม่ทนเพื่อนอีกคนนึงก็คือแบบหัวใจวายเลยนะ ข้างในเหมือนเป็นนุ่มๆอะค่ะ มันไม่ใช่สกูชชี่ด้วยนะทุกคนมันแบบ
ทำไมยิ่งทำยิ่งดูแย่
จริงเหรอทำไมมันแย่อะ อุ้ย ฉันทำแล้วทุกคน reaction ดูแรงแปลกๆนะ
อยากเห็นไอ้ตอนตบเมื่อกี้มันจะบี้ไปทางไหน
เอาเหรอ
อ่า
และนี่ก็คือหลอดไฟอย่างยืดค่ะ เอาละค่ะชิ้นต่อมาค่ะ
คือมันแย่มาก
ซื้อมาเพื่อ เฮ้ยทำไมอันนี้มีแมวหมาที่บ้านด้วยให้รีวิวอันนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ไหนดูซิฟังก์ชันเป็นไง อุ้ยหนักมากโอ้โหหนักจริง
มันมีสิ่งหนึ่งที่มันจะเข้าไปทันที
อุ้ย อะไรอ่ะมันจะเข้าไปทันทีเลยเหรอเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้นี่เขาบอกว่าหนูจะเข้าไปทันทีเลยเหรอมันคืออะไรอ่ะ1 2 3ตารางธาตุเอ็ดดี้เอ็ดดี้อยากเข้าตารางธาตุ เข้าเลยโดยทันทีทำไมอ่ะ มันคือผ้าห่มสายวิทย์ แล้วแมวฉันเกี่ยวอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะชอบเลยนั่งเลย landing แล้วก็นอนเลยนี่คือตารางธาตุ มันสบายอะไรเอ็ดดี้มันก็คือผ้าขนหนูปกตินะ
นี่ไงซื้อมาเพื่อเอ็ดดี้
อ๋อซื้อมาเพื่อเอ็ดดี้อันนี้ถามเด็กสายวิทย์หน่อยค่ะตารางธาตุจริงๆไหมคะ
จริง
จริงไหนมีอะไรบ้างเอ็ดดี้ไม่ลุกจริงเหรอ
เยียบ
Nope. มันมีความสุขใช่ไหม คือเราอยากจะโชว์ตัวเต็มๆนะคะแต่ก็แบบ
มันหลับแล้วอะเราว่าซอฟ
เฮ้ย
สบายแล้ว
ไอ้จุ๋มแล้วว่าคนที่เป็นสายวิทยาศาสตร์อาจจะชอบหรือเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับเด็กที่ต้องสอบตารางธาตุแล้วกลัวจำไม่ได้สระผมเสร็จที่บ้านนะเอาอันนี้เช็ดผมความรู้ที่อยู่บนผ้านี้เนี่ยก็จะไหลซึมผ่านเส้นผมเข้าใยสมองของคุณเวลาแบบ เฮ้ยเราจำได้แล้วอ่ะนี่มันออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่คือเราไม่ใช่เด็กสายวิทย์ไงหมู่หนึ่งดูตรงไหนอ่ะ
ตัว A หมู่หนึ่ง
ด้านไหนอ่ะตัว A
มา
ฉันไม่ได้อยากเรียน เราเองโอเคไม่ถามต่อดีกว่า
อยากรู้ไหมเกลือที่กินอยู่ทุกวันนี้เป็น
ไม่ <laughs> อยากรู้ เธอถามคนดูยังเขาอยากรู้ไหมสลัดพลาดสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเอ็ดดี้ ซื้อมาเพื่อ อ่ะชิ้นต่อมานะคะ เจเดน เราอยู่กับ Your Mind is the scene of crime เอ๊ะเหมือนไอ้นี่เลยอะ Inception อะไอ้ที่พระเอกใช้หมุนๆอะไว้เช็คว่าแบบตัวเองอยู่ในฝันหรือเปล่าอะไหนลองนะหนึ่งสองสามเฮ้ยไม่มีอะไรเลยชิ้นต่อไปเลยไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง มันจะมีลูกเต๋าด้วยคือเอามาให้เราทำไมอะ Inception จริงด้วยเขียนข้างล่าง Inception แล้วลูกเต๋าให้มาทำไมอะลูกเต๋าของคนอื่นเหรอนั่นนี่คือไง5หายปะ โหมันดูอยู่นานมากอะ
ซอฟฝันอยู่หรือเปล่า
แล้วว่าเราฝันอยู่อะฝันอยู่อะ ตั้งแต่มดตัวใหญ่มันไม่น่ามีอยู่จริงในโลกใบนี้ ฝันอยู่เหรอแล้วทำไมเราหิวข้าวอะในความฝันหิวได้ด้วยเหรอ
เอ้าฝันว่าฉี่ยังฉี่
เคยฝันว่าฉี่ตอนเด็กๆแล้วฉี่จริงฉี่ราดที่นอนต้องเรียกว่าเป็นของสะสมสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์เรื่อง Inception นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันหนัก มากห้ามปาใส่หัวห้ามมา drop ใส่มือหรืออะไรหรือแม้แต่ตรงนี้เองเนี่ยเราว่าถ้ามันแรงๆอันตรายอยู่นะคะสำหรับชิ้นนี้สรุปแล้วทุกชิ้นที่ทีมงานซื้อคือทีมงานอย่างเงี้ยหลับตากันซื้อมาซื้อซื้อซื้อใช่ไหม
อยากลองเว็บนี้ว่าจะสั่งแล้วมาส่งจริงไหมเลยกด
เดี๋ยวแต่คือคุณจ่ายตังค์จริงๆไม่ถึง100ราคาส่งเท่าไหร่ฟรีด้วยก็เลยสั่งเล่นแล้วปรากฏเฮ้ยมาส่งจริงด้วยก็เลยให้มาถ่ายคลิปแล้วมันไม่มีของชนิดอื่นให้กดแล้วเหรอ
หลอดไฟไงอันนี้ก็80 บาทนะ
ซื้อมาเพื่อ ชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นกระป๋องอีกแล้วอะนี่ลองสั่งมาอีกไหมเนี่ย อะไรอะ นี่คือ Instant Underpants just add a water
อ่ะ water
<laughs> เขาบอกว่าแค่ใส่น้ำแล้วจะกลายเป็นกางเกงในจริงไหมเนี่ย มันแน่นนังอะ เฮ้ยมีอะไรไม่รู้เม็ดหนึ่งค่ะทุกคนคะโอ้หน้าตาเหมือนเม็ดฟูเลยสรุปคือนี่คือกางเกงในอัดเม็ดเหรอกางเกงในต้องอัดเม็ดด้วยเหรอทำไมต้องอัดเม็ด
พกพาง่ายไง
กางเกงในปกติก็ชิ้นแค่ไหนพับพับพับมันก็เหลือแค่ไหน <laughs> ไม่พอนะแล้วว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยไอ้นี่ไม่ได้แพงแพงคือนี่ ดีไซน์ทำสเตนเลสการปริ้นลงสีอย่างดีเพื่อที่จะใส่กางเกงในอัดเม็ดอะนะจริงดิแค่ใส่น้ำเหรอแล้วมันจะรู้ไซส์เราได้ไงอะ Fit most adult นี่คือไซส์เหรออ่ะแปลไทยก็ผู้ใหญ่ใส่ได้เกือบทุกคนแหละ เอ้าแล้วแบบไหนที่เรียกว่าผู้ใหญ่คือเอาถ้าเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งไซส์เขาก็เยอะว่าอ้วนเอวผอมตูดเล็กตูดใหญ่คือก็มันก็เยอะไปหมดปะอ่ะเอาแล้วนะพร้อมไหมอยากเห็น มันดูกันน้ำด้วยซ้ำมาดูไหมข้างบนคือมันเป็นหยดน้ำแบบเหมือนใบบัวเลยนะเนี่ยมันเกาะเป็นเม็ดเลยอะน้ำอะ เดี๋ยวฉันต้องจิ้มลงไป มันดูกันน้ำมากอะ
เพราะว่ามันต้องแกะ
แล้วมันบอกไหมว่าใส่นานขนาดไหนอะก็คือถ้ากำลังจะใส่กางเกงในอะก็คือยอมโป๊ดีกว่า <laughs> ก็คือไม่ทันใส่ มันดูมีชั้นๆอะไรบางอย่างออกมานะ มันดูมีการขยายตัวนะทุกคนเหมือนม้าสัตว์เม็ดอะนี่ไงมันก็ดูฟูออกมาอยู่นะเนี่ย เฮ้ยดูฟูมาอยู่ คือกางเกงในมันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอแต่ละลายน้ำเสร็จกางเกงในก็เปียกน้ำปะแล้วเราจะใส่ได้เหรอทุกคนเราเห็นขอบยางมันก็เปียกป้าใส่ไปก็ชื้นอับ ทุกคนรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ฉันเห็นอยู่มันดูเหมือนกันน้ำนะเหมือนแบบโทษนะเหมือนสะบัดสะบัดแล้วก็แห้งพร้อมใส่อะเห็นป้ามันดู น้ำไม่เกาะ เฮ้ยมันกว้างมากเลยอะแล้วดูโทษนะนี่คือรูต้นขา ต้นขาใครใหญ่แค่นี้เหรอ ถามจริง ต้นขาใครอะ หูใหญ่อยู่นะมันดูไม่เหมือนหน้าหลังเลยนะมันดูแบบมันดูหญิงชายก็ได้อะยางมัน power มันไม่ได้เยอะมากแต่คิดว่าใส่แบบฉุกเฉินอะเหมือนหมวกอาบน้ำเนาะ เอาไว้ทำไฮไลท์ผมอะแล้วก็ เดี๋ยวแบ่งส่วนกันนะคะถ้าเกิดแบบว่าเป็นยางมัดผมอะเฮ้ยเราว่ามันสามารถนะ โบใหญ่ๆเขาฮิตกันน่ะไม่เคยเห็นหรอช่วงนี้เขาฮิตมากเลยนะพี่ชมพู่อารยาเขานำเทรนด์ไง เฮ้ยเป็นยางมัดผมได้อะอย่างนี้แสดงว่ากางเกงในที่บ้านทุกตัวก็เป็นยางมัดผมได้เลยใช่ไหมเฮ้ยดูดีออกเขาไม่รู้หรอกนี่ไงก็ใช้เป็นยางมัดผมใช่ปะถ้าสมมติว่าไปเที่ยวทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่มีเกงในเหรอ เราช่วยได้ เฮ้ยดีอันนี้ชอบซื้อมาเพื่อ เย้เอาเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับซื้อมาเพื่อใน EP นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยชอบหรือถูกใจของซื้อมาเพื่อชิ้นไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และก็กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยซอฟขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เพื่อนๆ สามารถรับชมซอฟรีวิวหรือซื้อมาเพื่อย้อนหลังนะคะกดดูได้ที่ตรงนี้ค่ะด้านนี้นะคะเป็นของ softpomzchannel หรืออยากดูคอนเทนต์อื่นๆสนุกๆนะคะก็สามารถกดดูได้ที่ช่อง softpomz ค่ะทางด้านนี้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามทั้ง2ช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ <laughs> ฉันชอบ